คลิปนี้ก็จะมาต่อกล่องจะใส่ Dio นะครับ Dio กับ zx ก็ต่อเหมือนกันนะครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะ สีก็เป็นสี ตรงกับขั้วปลั๊กเดิมนะครับ อันเนี้ยเจ้าของเก่าเขาต่อมา ก็ สีดำเหลืองก็คือดำเหลืองนะ สีฟ้าเหลืองก็คือฟ้าเหลืองก็คือตรงรุ่นเลย ต่อแค่3สาย สีเขียวก็คือสีเขียวนะครับ แล้วก็ อีกสายหนึ่งนะครับ สายนี้คือสายสวิตช์ on นะ สายเป็นสีดำแดงนะครับ เป็นสายสวิตช์ on ก็คือ เดี๋ยวเราเอาสายเนี้ยไปต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวต่อจากสวิตช์กุญแจมาที่ตัวนี้ มันก็จะปิดเปิดได้ สำหรับกล่องแดชนะครับ ต่อไม่ยาก วิธีต่อผมนะ แต่เนี่ยตอนแรกเขาต่อมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีสายเนี้ยมา แต่สายเนี้ยไม่รู้มาจากไหนนะ แต่ผมลองต่อไปแล้วมันไม่ติด เดี๋ยวผมมาต่อแบบวิธีผมแล้วกัน กล่องแดชถ้าใครต่อแบบผมแล้วไม่ติด หรือว่าสตาร์ทติดยากก็ให้ไปต่อแถบที่พันเซอร์นะครับ ต่อเดินหน้ามา นับรวมให้เป็น60มิล เดี๋ยวผมหา แบบก่อน จานไฟก็อยู่ฝั่งนี้ครับ จานไฟอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็วัดรวมนะครับ ทางนี้คือทางหน้านะ อันนี้ข้างหลัง แล้วก็ต่อเดินมาข้างหน้าทางนี้นะครับ ต่อมาทางนี้นะ ให้ได้60ของเดิมมันอยู่38นะครับ เนี่ยต่อรวมมาให้ได้60มิล อย่างนี้นะครับ เนี่ยต่อให้ได้อย่างเงี้ยถึงจะติด สำหรับคันที่ไม่ติดนะ แต่ต่อรวมให้ได้60มิลแล้วกัน เนี่ยอย่างเงี้ย รถก็จะใช้งานได้ปกติ ตามรอยนะครับเนี่ย60มิล โอเคจานไฟก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อ ข้างหน้ากัน สายไฟก็ต่อมาถูกแล้วนะครับ มีไฟ สายเส้นสีเขียวเขาต่อมาถูกแล้ว แต่พอ ไปเช็คข้างหลังนะครับ ไฟมันไม่มา ทีนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไล่ใหม่อีกทีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะ เนี่ยพอข้างหลังครับ พอเช็คนะครับ ไฟ ความจริงสายไฟต้องมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ แต่เราเอาเช็คแรมเช็คแล้วเนี่ยไฟไม่มา ผมก็ได้ต่อสายสีแดงมาแล้วนะครับ เป็นสายสวิตช์ on เดี๋ยวมามัดพันอีกทีครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดู สายแดงที่ต่อมาก็ ประมาณนี้นะ เนี่ยต่อเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสาย ดำแดงนะครับ เป็นสาย on สาย on นี่ก็คือ กล่องแดชไฟต้องเลี้ยงมาที่กล่องนะครับ ถ้าไฟไม่เลี้ยงกล่องอ่ะ มันก็จะสตาร์ทไม่ติด ก็คือ ไฟเลี้ยงกล่อง เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็คือไฟต้องออกนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมแหย่ไว้อย่างนี้ นี่นะเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟต้องออกอย่างนี้นะครับ มันถึงจะติดถึงจะสตาร์ทติดนะครับ เพราะว่าสาย pulser คือไอ้ฟ้าเหลืองนะ สาย pulser คือฟ้าเหลือง pulser คือมัดจานไฟวิ่งผ่านแถบนะครับ ก็จะทำให้ สายดำเหลืองเนี่ยวิ่งมาที่คอยก็คือสายคอยตัวนี้ ก็จะมาออกหัวเทียนก็ทำให้เครื่องติด ถ้าเราปิดสวิตช์กุญแจนะครับ รถก็จะดับทันที นี่นะครับ ก็คือประมาณนี้นะ สาย on กล่องแดชมีแค่4สายครับ สายเขียวคือสายดินนะ สายดำแดงคือสายสวิตช์ on ก็คือสายไฟ 12 โวลต์เลี้ยงเข้ากล่อง สายฟ้าก็คือสาย pulser นะครับ จากมัดไฟ ถ้า pulser คือผ่าน คือจานไฟผ่าน pulser เนี่ย สายตัวนี้คือจุดระเบิดวิ่งเข้าไป มันจะมาออกสายดำเหลือง ดำเหลืองคือสายคอยหัวเทียนก็คือตัวนี้นะ ก็จะทำให้ไฟออกหัวเทียน กล่องแดชก็จะต่อง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ยามาฮ่า เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาต่อให้ดู ยังไม่มีรถมาทำ ถ้ามีรถมาทำก็จะต่อให้ดูนะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เนี่ย ถ้าใครไม่รู้ว่าสาย สีอยู่ตรงไหนนะครับ ก็แคปเอาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตั้งไว้อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ก็ได้นะครับ สายก็อยู่ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูแล้วกัน คันนี้ก็เป็นลูก 54 นะครับ ที่ทำไว้ มาประกอบให้ดู คลิปนี้อาจจะ on ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์ ก็เอาวิธีต่อกล่องแดชมาให้ดูก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ